ช่วงปันน้ำใจให้น้องวันนี้ ทีมงานเล่าเรื่องเมืองลาว พร้อมทั้งทีมงานของ isuzu ลาว VSA เดินทางมาแบ่งปันน้ำใจให้น้องๆ ที่โรงเรียนอนุบาลสอนเด็กตาบอดบ้านสว่าง Home of Light Blind School ซึ่งสถานที่แห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1995 โดยการสนับสนุนทุนจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่ได้ให้การช่วยเหลือในการสร้างอาคารสถานที่ และยังได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กไว้จำนวนหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาโรงเรียนแห่งนี้จึงได้กลายเป็นที่พักพิงของเด็กผู้พิการทางสายตาจากทุกพื้นที่ของ สปป.ลาว ไม่ว่าจะเป็นตาบอดสนิทหรือตาบอดบางส่วน เมื่อมาอยู่ร่วมกันที่นี่ก็กลายเป็นกลุ่มเยาวชนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นสังคมเล็กๆ แห่งหนึ่งนั่นเองครับ
ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ທີ່ໂຮງຮຽນອະນຸບານສອນເດັກຕາບອດທີ່ບ້ານສະຫວ່າງ, ຊຶ່ງມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາຮ່ວມແບ່ງປັນນ້ຳໃຈກັນ ແລ້ວກໍຈະມາແຈກຂອງໃຫ້ນ້ອງໆ ເປັນກິດຈະກຳດີໆ, ຊຶ່ງກິດຈະກຳດີໆແບບນີ້ກໍຮ່ວມທາງບໍລິສັດ isuzu ລາວ VSA ຢູ່ກັບຄຸນລີແລ້ວ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ຄຸນລີມີອະຫຍັງມາແບ່ງປັນນ້ຳໃຈນ້ອງໆ?
ມື້ນີ້ທາງບໍລິສັດຂອງພວກເຮົາກໍມີຂະໜົມ ເຄື່ອງອຸປະໂພກບໍລິໂພກ ໂດຍ ທີ່ມາແບ່ງປັນນ້ອງໆໃນມື້ນີ້.
ເຫັນມີທີມງານມາກັນຫຼາຍເລີຍ.
ທາງພວກເຮົາກໍໄດ້ພາທີມງານມາພ້ອມກັນທີ່ມາທຳກິດຈະກຳໃນມື້ນີ້ກັບບັນດານ້ອງໆທັງຫຼາຍ. ກໍສິ່ງທີ່ບໍລິສັດຂອງພວກເຮົາແມ່ນເຮັດກິດຈະກຳແບບນີ້ເປັນປະຈຳ.
ໂດຍ งั้นพร้อมแล้ว เราไปดูน้องๆ กันดีกว่า
ໂອເຄຄັບ ໄປເລີຍ.
ด้วยความช่วยเหลือจากรัฐบาลส่วนหนึ่ง และผู้ใหญ่ใจดีทั้งชาวลาวและชาวต่างชาติ ที่ต่างแวะเวียนกันมาร่วมแบ่งปันน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ แก่เด็กๆ ที่บ้านสว่างแห่งนี้ ทำให้พวกเขาได้มีความหวังและกำลังใจเพิ่มขึ้นทุกๆ วัน หลายๆ คนมาที่นี่แล้ว เมื่อได้เตรียมความพร้อมสำหรับการอยู่ในสังคมปกติ จากการอบรมสั่งสอนของครูอาจารย์ที่บ้านสว่างแห่งนี้ เมื่อถึงเวลาก็พร้อมที่จะไปเรียนร่วมกับเด็กคนอื่นๆ ในโรงเรียนปกติต่อไป ความน่ารักของเด็กๆ ที่บ้านนี้ได้สร้างความประทับใจแก่ผู้ใจดีที่มาร่วมแบ่งปันน้ำใจให้พวกเขาที่นี่มาโดยตลอด และรวมถึงครั้งนี้ด้วยที่ทีมงาน isuzu ลาว VSA ได้เดินทางมาสัมผัสอย่างใกล้ชิด บ่งบอกได้จากสีหน้าอันยิ้มแย้มของพี่ๆ น้องๆ ที่เป็นภาพอันแสนจะอบอุ่น และน่าประทับใจเป็นอย่างมาก
เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมแบบนี้
ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຮູ້ສຶກປະທັບໃຈກັບເດັກໆທີ່ຢູ່ໃນສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້.
ນ້ອງໆກໍໜ້າຮັກຫຼາຍເນາະ.
ນ້ອງໆນີ້ໜ້າຮັກຫຼາຍທີ່ສຸດ.
ລ່າເລີງ.
ລ່າເລີງຫຼາຍ.
ໂດຍ ເມື່ອກີ້ຟັງນ້ອງໆຮ້ອງເພງກໍມ່ວນຫຼາຍ.
ມ່ວນ.
ກໍກິດຈະກຳດີໆແບບນີ້ທາງ isuzu ລາວ VSA ຈະໄດ້ມີກິດຈະກຳແບບນີ້ຕໍ່ໄປບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ ຈາກນີ້ເປັນຕົ້ນໄປໃນຕໍ່ໜ້າ ທາງບໍລິສັດ isuzu ລາວ VSA ຂອງພວກເຮົາກໍຈະມີການຈັດກິດຈະກຳແບບນີ້ເລື້ອຍໆໄປ ເຈົ້າ ແລະ ຕໍ່ເນື່ອງ.
ໂດຍ ນີ້ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈຄຸນລີເປັນຢ່າງມາກທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມກິດຈະກຳກັບນ້ອງໆໃນວັນນີ້.
ເຈົ້າ.
ຂອບໃຈເດີ. คุณผู้ชมคงจะได้เห็นภาพของคนกับช้างนั้นที่มีความผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเรื่องราวต่างๆ นี้ เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ นั้น ก็มีอยู่มากมายหลายอย่างในประเทศลาวของเฮา ซึ่งจะได้เจอกันในครั้งหน้าในตอนต่อๆ ไป วันนี้รายการเล่าเรื่องเมืองลาวก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สบายดี.